ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผม ก็มาบริการแฟนๆรายการ ที่ถามไถ่ปัญหากันมา และก็ปัญหาส่วนใหญ่นั้น ก็มักจะถามไถ่กันมาในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องโรค เรื่องแมลงศัตรู ว่าจะหาทางแก้ไขป้องกันกำจัดอย่างไร นะฮะบางคนก็บอกว่าพอรู้แต่รู้ไม่ละเอียดไม่ลึกก็อยากให้ทิดบ้วนบางประมาคุยให้ฟัง และผมก็ดีใจ นะครับว่าเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมานี้ ก็มีลูกศิษย์ ก็เป็นลูกศิษย์ของลูกศิษย์ คืออย่างนี้ปกติปีหนึ่งผมก็จะมีลูกศิษย์ที่เขาเป็นครูบาอาจารย์ เขาก็โทรศัพท์มาอวยพร ปีใหม่ นะฮะในขณะเดียวกันตัวเขาเองเขาก็มีลูกศิษย์ มาอวยพรปีใหม่เหมือนกัน แล้วลูกศิษย์ของลูกศิษย์ก็เป็นลูกศิษย์ผมด้วย นะครับเขาก็มาอวยพร ปีใหม่แล้วที่ผมยินดีก็คือเขาก็บอกว่า เขาก็ไปประกอบธุรกิจ ค้าขายสารป้องกันกำจัดศัตรูพืช เขาบอกว่าทุกวันนี้ เวลาเขา ติดขัดปัญหาอะไรตอบปัญหาให้กับลูกค้าไม่ได้ เขาก็ มาตรวจเช็ค ฟังคำตอบจากผม <laughs> จากที่เราทำไว้เนี่ยเราก็มาตรวจสอบดูว่า คำตอบมันอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นผมก็ทำหน้าที่ของผมต่อไปเพราะว่าได้ช่วยทั้งศิษย์ ในอดีตแล้วก็ท่านผู้ฟังที่เป็นแฟนรายการที่สมัครตัวเป็นศิษย์บ้างเป็นเพื่อนบ้างก็สุดแท้แต่นะครับ วันนี้เราจะกลับมาคุยกันเรื่องกล้วย คือวันนี้นี่ก็ยังมีคนบ่นเยอะ บอกไม่รู้มันเป็นยังไง เดี๋ยวนี้ปลูกกล้วยแล้วมันตาย นะมันตายเรื่อย อาจารย์ช่วยคุยให้ฟังหน่อย ว่า กล้วยเนี่ยมันมีโรคอะไรบ้าง บางทีไม่ตายแต่ว่ามันตกเครือมันก็น้อย ใบก็เป็นจุดเป็นแผล ไม่รู้ว่าแต่ละอย่างมันมีสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วเราจะแก้ไขยังไง วันนี้ผมจึงอาสา จะเล่าให้ท่านฟัง ละเอียดหน่อย นะเรื่องของ กล้วย ว่ามันเป็นโรคอะไรได้บ้าง นะครับ ลำดับแรก ผมจะไล่ให้ฟังก่อนว่า มันมีโรคอะไรบ้าง นะครับ มันก็จะมีโรคเหี่ยว ที่เกิดจากเชื้อ แบคทีเรีย ที่เขาเรียกว่า bacterial wilt นะครับ โรคเหี่ยวที่เกิดจากเชื้อรา Fusarium wilt นะหรือบางคนเรียกว่าโรคตายพลายเนี่ยอันนี้เราก็จะได้ยินได้ฟังกันบ่อยๆ แล้วก็อีกโรคหนึ่งก็คือโรคโคนต้นเน่า จากแบคทีเรีย นะครับโคนต้นเน่าจากแบคทีเรีย อันนี้เราไม่ค่อยได้ยิน นะฮะ และพอนี้ไปดูที่ใบ โรคที่ใบ ก็จะมีโรคใบจุดซิกาโตกา นะก็เวลาสอนสื่อก็บอก Sigatoka leaf spot โรคใบจุดนูนดำ นะโรคใบจุดขยายโต ชื่อโรคไม่เหมือนกันแปลว่าอาการมันต่างกันไป โรคใบจุด ซึ่งเกิดจากเชื้ออื่นๆเช่น เชื้อคอดาน่า โรคใบลายโรคแอนแทรกซ์โนด โรคขั้วหวีเน่า โรคยอด กล้วยเป็นพุ่ม bunchy top นะฮะ แล้วก็โรคใบด่าง โรคไส้เดือนฝอย ทำลายราก เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ๆเรา ปลูกกล้วยมันจะสำเร็จได้ โดยง่าย เดี๋ยวเราไปไล่โรคทางใบซะก่อน นะครับ คือถ้าปลูกกล้วยให้ดีนะ ใบมันต้องเขียว เป็นปกติ จะมาใบซีดใบด่างใบเหลืองใบเป็นจุดเป็นแผลไม่ได้ อันนั้นแสดงว่ากล้วยป่วยแล้ว ทีนี้มันมีองค์ประกอบอะไรล่ะที่ไปทำให้กล้วยมันป่วย องค์ประกอบสำคัญก็คือว่า หลายคนปลูกกล้วยแบบ ยัดลงไปในหลุม <laughs> ไม่ได้พิถีพิถันเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ต้องมาเรียกร้องแทนกล้วยว่าเฮ้ยกล้วยก็มีหัวใจนะเว้ยเฮ้ยเพราะฉะนั้นโปรดเห็นใจกล้วยด้วยเวลาปลูกก็พิถีพิถันหน่อย ปลูกยังไงถ้าปลูกในร่อง นะร่องเนี่ย ระดับน้ำมันเป็นยังไงถ้าเป็นร่องผักตื้นๆ นะครับ ขุดลงไปนิดหนึ่งก็เจอน้ำแล้ว ไอ้อย่างนั้น ถ้าขืนขุดตามมาตรฐานกว้าง50ยาว50ลึก50เสร็จแล้วก็เอาหน่อกล้วยใส่ลงไป ถึงเวลาน้ำในท้องร่องมันสูงมันก็ซึมเข้ามานะมันก็กล้วยมันก็ต้องตาย ตายเพราะอะไรครับ เน่าตายสิครับน้ำแช่รากอยู่อย่างนั้นมันจะอยู่ได้ยังไง นะหรือบางที ปลูกกล้วยก็ไม่จัดระยะ นะครับเอาไม่จัดระยะแล้วมันเป็นไง พอใบมันออกมา มันก็ทึบไปหมด แปลงใหญ่ๆ การระบายอากาศก็ไม่ดี พอการระบายอากาศไม่ดีสิ่งที่ตามมา มันก็มีความชื้นหมักหมมอยู่ใน สวนกล้วย พอความชื้นหมักหมมอยู่อย่างนั้น มันก็ทำให้เกิดโรค ได้ง่ายเพราะเชื้อรากับความชื้น มันเป็นของชอบกัน นี่อันนี้ก็คือปัจจัยที่ไปส่งเสริมเพราะฉะนั้นเวลาเราจะมุ่งไปป้องกันกำจัดโรคเนี่ยเราก็ต้อง ดูสิ่งแวดล้อมเนี่ยอย่าให้มันเหมาะต่อการเกิดโรค อย่างถ้าเป็นกล้วย ต้นเล็กหน่อย เล็บมือนาง เราก็อาจจะปลูกสัก ระยะเม็ดครึ่งคูณเม็ดครึ่ง นะต้นเล็กหวีเล็กหรือจะเป็นกล้วยบัวกล้วยประดับ อันนี้ก็อาจจะเมตรหนึ่งยังได้เลย แต่ถ้าเป็นกล้วยไข่ เราก็อาจจะขยับมาที่2 คูณ 2 เมตร นะครับกล้วยน้ำว้า ก็อาจจะ2 เมตรถึง2 เมตรครึ่ง นะก็แล้วแต่ดินเลวปลูกทีดินดีปลูกห่าง นะถ้าเป็นกล้วย ต้นใหญ่ ก็อาจจะระยะ2 เมตรครึ่งถึง3 เมตร ก็ดูเอานะครับ ทีนี้ อะไรบ้างที่มาทำให้ใบกล้วยเป็นโรค ก็คือใบจุดซิกาโตกา เชื้อราตัวนี้ชื่อว่าซูโดเซอร์โคสปอรามุสซี นะครับ อันนี้ก็ เวลาเป็นเนี่ย จะเป็นจุดแผล นะครับจุดสีเหลืองเป็นรูป กลมรีตามความยาวของเส้นใบ นะครับ จุดจะมีสีเหลืองมีขอบสีเข้มดำอยู่กลางจุดนะมีสีเข้มดำอยู่ที่กลางจุด คือมันดูแล้วเหมือนรูปลูกตาแหละครับ นะเป็นวงเหลืองๆอย่างเงี้ยรอบๆอยู่ นะครับอันนี้ก็ แผลจะไม่ค่อยใหญ่มาก นะครับเป็นจุดแผลเล็กๆเป็นรูปลูกตาแต่เป็นเยอะนะครับพอเป็นแล้วใบจะเหลืองๆนี่เขาเรียกใบจุดซิกาโตก้า นะครับเดี๋ยวเรารวบยอดทีเดียวนะ อีกชนิดหนึ่งคือใบจุดนูนดำลักษณะก็จะเป็นจุดกลมนูนสีดำปรากฏที่ผิวใบ แล้วก็เส้นกลางใบเอามือลูบดูก็จะ สากมือ อันนี้จุดก็จะไม่ใหญ่นัก ก็เกิดจากเชื้อฟิโลซิกตา มุสลัม นะครับ อีกอย่างอีกโรคหนึ่งคือใบจุดขยายโต นะนี้เพสตาโรติออปซิสสมัยก่อนเรียกว่าเพสตาโรเทียเดี๋ยวนี้เขาใช้ว่าเพสตาโรติออปซิส เวลาเป็นเนี่ยนะครับ ท่านจะเห็นเป็นแผลสีน้ำตาลเบิ่มเลย อย่างโรคตาเสือของเผือกยังไงอย่างนั้นเลยครับ แผลใหญ่ นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกเชื้อหนึ่งนะ เพสตาโรติออปซิส ใบจุดอื่นๆ ใบจุดคอด้านหน้า ใบจุดจะเป็นรูปไข่สีน้ำตาล นะจุดก็จะแห้งตายมีวงเหลืองล้อมรอบ หรือจะเป็นใบจุดลาย นะจะเป็นจุดเป็นขีดเล็กๆสีม่วงหรือสีดำขนานกับเส้นใบเกิดกระจายอยู่ทั่วไป นะครับ อันนี้ก็เขาเรียกว่าโรคใบจุด ของพวกนี้เวลาเป็นนะ ลำดับแรก ท่านตัดแต่งใบ แล้วใบพวกนั้นน่ะ อย่าไปทิ้งไว้ในแปลง รวบรวมออกมา แล้วก็ใส่เตาเผาพืช นะฮะฝาปิดไว้ แล้วก็รวบรวมเผาพร้อมๆกัน นะนานๆเผาที นะครับเพื่อทำลายเชื้อ แต่ถ้าไม่อยากเผา เราก็รวบรวมมาแล้วเอาสารป้องกันกำจัดเชื้อรา ฉีดเข้าไปในเตาเผาพืชนั่นแหละ นะครับเพื่อให้เชื้อมันตายในนั้น ในขณะเดียวกันใบที่ยังไม่ปรากฏอาการนั้น ก็อาจจะเกิดโรคขึ้นแล้ว เราก็ต้องเอาสารป้องกันกำจัดเชื้อรา คาเบนดาซิมบวกแมนโคเซปหรือจะเป็นเทรนนิล ฉีดพ่นป้องกันทีนี้ใบกล้วยมันมีแว็กซ์มีไขมัน นะมีไขเราก็ต้องผสมยาจับใบอย่างพวกเวสซิตเข้าไปด้วย ก็จะช่วยทำให้ ยานั้นมันติดอยู่กับใบได้ดี นะครับนี่ก็ว่าด้วยเรื่องโรคใบจุด ที่เกิดที่ใบกล้วยซะก่อนนะครับ
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร